มากันครบเซตเลยทีเดียวครับสำหรับพิธีบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์คอมเมดี้เรื่องเพื่อนรักนักล่าฝันของ BBTV ที่คว้าตัวเหล่านักล่าฝัน UBC AF2 มาประเดิมจอ7สีครบทั้งทีมครับ โดยนำเสนอเรื่องราวของตัวละคร 12 คนที่ตามหาความฝันของตัวเองครับซึ่งแต่ละคนต่างก็รับบทบาทที่แตกต่างกันออกไปแต่คนที่ดูจะภูมิอกภูมิใจกับ character ของตนเองมากที่สุดคงเป็นสาวๆเหล่านี้แหละครับ
ก็โอเคนะจริง ๆ แล้วก็เป็นแตกต่างนิดหน่อยเพราะปกติแล้วเป็นหญิงไทยใจงามที่แบบว่าเรียบร้อยแล้วก็มีคุณสมบัติแห่งความเป็นหญิงนะคะเพียบพร้อม แต่อันนี้ก็ต้องเป็นแบบว่าห้าวๆเล็กน้อย มันมีแบบกระโชกโฮกฮากบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไร การแสดงเราต้องทำได้ทุกอย่าง
มันเป็นสาวหวานค่ะ ตรงกับชีวิตจริงเดะเลยค่ะ หวานมาก ถูกใจ ทีเดียวเชียว เชิญค่ะ
น่ากลัวนะคะพัดก็ สาวมั่นปากดีค่ะ แหมถูกใจจริงๆและอีกอย่างที่ถูกใจ ได้ฉะกับพี่บอยเสมอเสมอค่ะ
สำหรับเปรี้ยวเป็นเด็กซ่าซนแก่น ร่าเริงสดใสประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็มีต้องมีภาษาที่หัดพูดใหม่ด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะ เป็นภาษาที่มาจาก LA โดยเฉพาะ สวัสดีค่ะ สมค่ะ <laughs> เจ้าฮักข่อยหอยหอยก็เจ้าอะไรสักอย่าง เป็นภาษาอีสานค่ะ เป็นเด็กกาฬสินธุ์ค่ะ ดูดังซะก่อน มาเอง
ฝ่ายชายก็ไม่ขอน้อยหน้าครับเพราะต่างก็ได้รับบทบาทที่ถูกใจไม่แพ้กันโดยเฉพาะหนุ่มที่หลงรักเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจอย่างอ๊อฟ ศุภณัฐและบอยพิษณุที่ต้องรับบทหนักเกินจริงครับ
เป็นหนุ่มลูกทุ่งมาจากแดนไกลฮะ มาเข้าในเมืองแล้วก็ มาอยู่ในร้านอาหารพี่เลิฟครับ ว่าตรงกับชีวิตจริงครับ ไม่ตรงครับ แต่ว่าจะตรงก็ตรงที่เป็นหนุ่มลูกทุ่งนะฮะ
จะเป็น นักร้องที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงใช่ครับผมแล้วก็จะมีนิสัยที่แบบว่าเป็นคนแบบเรื่องมากในงานเพลงนิดหน่อยใช่ เพราะอยากจะหาแนวที่ลงตัวให้กับตัวเองครับ
เป็นอีกหนึ่งผลงานที่พวกเขาตั้งใจทำกันเกินร้อยคอยติดตามดูครับกับบทบาทหนึ่งของพวกเขาได้ในวันที่ 29 มกราคมปีหน้ารับรองมันอย่างแน่นอนครับ